อืม วันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นเกม Battle Cat ให้จบภารกิจนอกโลกภารกิจที่ เอ่ออะไรนะ chapter ที่สาม เจอของประมาณนี้ เงื่อนไขคือ เป็นตัวที่ราคาประมาณนั้น ก็น่าจะมีแค่พวกนี้แหละ ที่เจาะบาเรียก็มีอยู่แหละพอประมาณนี้ ซัมบ้าอาจจะเอาไปในการรัดทรีนนะครับ แล้วก็พวกตัวแคนแคนไงแคนแคน แคนแคนจะใส่ อันนี้ อันนี้อะไร เป็นตัวสู้เหล็กซะส่วนใหญ่ โอเคแคนแคนอันนี้จำเป็น ไหนแมวลอยแพ อันนี้เจาะเกาะ นี่ก็เจาะเกาะ เดี๋ยวนะเราจะต้องเน้นเป็นตัวนี้ แมสซีฟดาเมจ ก็สร้างตัวนี้เฮ้ยเหลือแมวทางข้างดิ เฮ้ยตัวไหนดีตัวไหนออก แซมบ้าเลยนะ ไปเริ่มกันเลย แม็กจะหมดแล้ว ต่อไปแมว แข้งข้างไปก่อนนะครับ แล้วก็แคนแคนไปฟาร์มตัง เฮ้ยแมวทั้งข้าง ที่ว่าอึดๆจังแตก หรือผมเล่นไม่ดี โอเค ครั้งที่แล้วสู้ไม่ได้จัดเซตมาไม่ดี แต่คราวนี้เน้นเจาะเกาะ นอกแบ็กมัน สแปมได้เลยนะครับตอนนี้เงินฟูแล้ว ไม่ต้องอัพเป่าตุงแล้วนะครับตอนนี้เป่าตุงพอแล้ว เฮ้ยทำไมมันชิวอย่างนี้ ทำไมตอนสู้ครั้งแรกมันเอ่อมันยากจังเลย โคตรง่ายเอ้ยเดี๋ยวยังมีบอสด้วยว่ะ เออมันไม่ใช่บอสดิ เอ้าชนะ ทำไมตอนนั้นมันชนะยากจังวะ เฮ้ยตอนนั้นเล่นเป็นสิบสิบรอบ พออัดคลิปทำไมมันเล่นง่ายขึ้น หรือไม่เกี่ยวไม่น่าเกี่ยว ออก เจอเหล็กว่ะ ตัวตีขี้ก็ไอ้นี่เนี่ย นี่ มาแทนไหนดี มันเจอสีแดงด้วย อันนี้ไม่น่าใช่ ก็ตัวตีขี้อีกตัวก็ตัวนี้ตัวนี้ตัวที่เพิ่งได้มาสดๆร้อน ตะเกียงจินนี่ อันนี้ ไหนดีวะ แทนแต่มามาใหม่ไอตัวนี้จำเป็น ตัวเคนโดจำเป็นแต่ยังไม่ได้อยู่ แล้วก็ตัวไหนอีกนะเจอเหล็ก แล้วก็สีแดงสีแดงนี่ไม่ค่อยเออเท่าไหร่หรอก แต่เหล็กนี่สิ ตัวตีคริตีคริ โมเนโกเอออันนี้ไงตีคริแล้วก็ เออผมมีตัวเก่งกับสีอันนั้นเยอะดิ ไม่ใช่ตัวเก่งกับเหล็กมีเยอะมาก เขียว ตัวเก่งกับเหล็กมีเยอะ เก่งกับเหล็ก มีพวกนี้เนี่ยเก่งกับเหล็กอันนี้ทำอะไรได้ ลด damage เออตรงอันนี้สิ ไอตัวลด damage ไม่ต้อง มันจะเจอเอเลี่ยนนะ ตัวไหนเอก อันนี้ knockback เหล็ก เอาแทนนี้ มา ก็ใกล้จะจบแล้วสำหรับ chapter สาม พอจบ chapter สามปุ๊บก็จะ เออไม่มีอะไรให้เล่นละ เหลือแต่ด่านอีเวนต์ เฮ้ยดันดัน ไม่ ไม่เป็นไรเริ่มใหม่ไปเลย ผมไม่ได้โกงนะครับ ผมไม่ได้โกง ผมไม่ได้โกงจริงๆ มันมันมันมีให้กดแต่ผมก็เลยกด ผมไม่ได้โกงนะครับไม่ได้โกง มันคือวิธีการเอาตัวรอดอย่างชาญฉลาด มั้ง เอ้ยเดี๋ยวอันนี้เจาะเกาะไหมไม่เจาะแต่บอกว่า ไม่สบายชิวๆ กดกดเกิดใหม่ปุ๊บอะไรอะไรก็เป็นไปได้ เฮ้ยทำไมผมไม่เห็นขี้สักอันเลย มันขี้บ้างไหมนี่ หรือโดนวาร์ปไปอย่างเดียวก็เลยไม่ได้ขี้ จะโดนวาร์ปเยอะเกินจนไม่ได้ขี้โอเค ชิปโอเหล็กตายละ อะไรโคโรนา อ่าเงื่อนไขด่านนี้ไม่ยาก เอ้ยแอปเปิลเป็นโคโรนาอะไรวะ กี้กี้กี้ มันร้องเหี้ย ใช่เลย อือหือคานแคนมาปล่อยกลิ่นใต้กระโปรงไปอย่างนั้นแหละ ดีมาก เอ้ยเซตนี้มีตัวจอเกาะ มีแค่ลูมิน่าที่จอเกาะลืมลืมลืม ต้องเอาตัวจอเกาะมาถ้าจะเอาพิซซ่าออกก็ไม่น่าได้ พิซซ่านี่สำคัญ คือเอาตัวเจาะเกาะมาใส่ แต่ก็ไม่น่ายากหรอก เจอไซโคน ไม่ยากไม่ยาก แต่เอาตัวไหนออกดีวะ มันจะเป็นต้องเอาหนึ่งในนี้ออก เอาเป็นตัวนี้ออกแล้วกันนะ แต่ดูมันเก่งนะ ตัวไหนออกวะ พิซซ่านี่ก็สำคัญเจอเจาะเกาะก็จำเป็น ถ้าเป็นตัวเจาะเกาะก็คงจะเป็นไอ้นี่ หรือไม่ก็เคนเดลตัวไหนเก่งกว่า อันนี้เจาะเกาะตีเดียวอันนี้ตีแอเรียโอเคอันนี้เก่งกว่าเพราะอีโวมาละ จะจะมาแทนอะไรดีวะ แทนพิซซ่าไหมพิซซ่ามันสำคัญนะเนี่ย แมวทั้งอันนี้ก็ตัวรับตี แทนอะไรดีวะ พิซซ่ามันเขาจะใช้ เอ้ยเดี๋ยว แต่สามตัวบนนี่จำเป็นสุดๆ เปลี่ยนจีนออกดี เอาแมวทั้งข้างออกดีไหมไม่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  ไม่ได้ มันคิดยากอะ มีตัวจะเป็น จีนออกแล้วกันนะ ไม่ได้ เดี๋ยวถ้าเจอตัวแดงก็ไม่ไหวไอ้แต่ตัวแดงยังไงมันก็สู้ง่ายๆอยู่แล้วนะ พี่สาวกัน เอ้า ไอ้แต่ damage เราพอจะเจาะ barrier อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ แคนแคนนี่ก็เวลเยอะแล้วนะประมาณเท่าไหร่ เอ่อแปดสิบเจ็ดแล้วนะ damage ก็พอจะเจาะ barrier ได้เออยังไม่ต้องแล้วกัน ถ้าเจอ barrier หนาๆค่อยเปลี่ยน ก็ยังไงลูมิน่าก็ออกมาทันอยู่แล้วยังไงก็เจาะ barrier ทัน ไม่น่าเป็นผลมากหรอก <laughs> เปิดมาก็เจอบอลเลียหนาเลย เปิดมาก็เจอตัวบอลเลียหนา ไป มีบอกว่าไหมมี เฮ้ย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  เออสวย หยุดเวลามัน แมวลอยแพหยุดเวลา ไม่ ไม่จริง โอเค ผมขอเปลี่ยนใจ เอาไอ้นั่นออกเถอะ ไม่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 เกิดอะไรละ ไป ลาเกิด ไปไปกันลุยกันต่อ เอลิจะเอาตัวนี้ออกดิ ตัวนั้นเป็นตัวสตีอะไรนี่ คิดดีๆสิ แต่ตัวตีขี้ของเรามันก็ โอเค ไป ไปกันต่อ คนปกติเขาแทบไม่เอาตัว legend rare มาเล่นเลยนะ มีแต่ผมคนเดียวเนี่ย เอา legend rare มาลง ตัวเจ้าก็ไป แคนแคนกีสวรรค์ไป ตัวนี้มีบล็อกวาร์ปไหม ไม่มีบล็อกวาร์ปอ่ะ เอ๊ะเดี๋ยว หรือว่าอันนี้มันมีแค่นี้ปะ มันมีอันนี้แค่นี้เหรอ talent เหมือนจะมีมากกว่านี้ไม่ใช่เหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ต้องปล่อยลูมิน่าออกไปให้ได้ หลังจากนั้นก็ใช้สแปมแมว แล้วก็จะสแปมแมวพวก super rare ไปเยอะๆ ไม่น่ามีอะไรเป็นน่าเป็นห่วงมาก ตอนนี้ลูมิออกมาแล้ว เออ โอ้ เกือบไม่รอด ไม่สิ ไม่ใช่เรียกว่าเกือบไม่รอด ต้องเรียกว่า เออ ต้องเรียกว่า เรียกว่า เออ ช่างมัน โอเค เงื่อนไขเหมือนเดิม นี่นุชพวกเราก็ต้องเจอกันวันแรก นุชจะทิ้งพี่ไปเลยนะ ไม่เป็นไรหรอกพี่แมวข้างผมไม่ทิ้งดิพี่ ว่าแล้วว่าต้องเจอตัวแดง ตายซะตัวแดง เจอ insane damage ไม่มีตัวไหนรอดหรอกตัวแดง ตูม แกเจอ insane damage ไปหน่อยเป็นไงล่ะ โอ้ยมันยังอึดจังวะโอ้มันเป็นบอส เอาบอส บอส ไม่น่าใช่บอสนะ แต่มันคือบอสนะฮะถ้าระเบิดออกมานะมันคือบอส อ่ะอีกกี่ด่านวะเนี่ย ไปดูกันว่า อีกกี่ด่าน โอเค อีกนาน ตัดภาพกลับไปตอนที่เจอกับพระเจ้าเลยดีไหม ถ้างั้นก็เร่งความเร็วคลิป ไม่สิ เออช่างมัน เฮ้ย มันจะฮัตชิว อือหือดีนะเว้ยไปโดนบาย ตูม โอ้ย แตกหนึ่ง แตกสอง เฮ้ย ด่านนี้เจอบอสว่ะ ก็มาสิ คิดว่าเป็นบอสแล้วเจ๋งมากเหรอ ด่านบอสก็ชิวๆ จบไปอีกด่าน
ทางพ่อเอกก็สงสัยเลยนะ
จบไปอีกด่าน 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 โอ้ จบไปอีกด่าน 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 จบไปอีกหนึ่งด่าน ในที่สุดเราก็เจอพระเจ้า เดี๋ยวใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ ยังไม่ถึงพระเจ้า จบไปอีกหนึ่งด่าน แบตก็จะหมดเหมือนกัน ในที่สุด เอ้า ยังไม่ถึงด่านพระเจ้าอีกเลย หรือนี่คือด่านพระเจ้า ยังนี่ยังไม่ถึงด่านพระเจ้า ต้องใช้แร่อูเบอร์แล้วก็ลิ
จากนั้นพวกเขาก็เดินทางไปกันต่อ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วที่เมืองซีเกะมาโคโตะคุงก็ตรงไปที่กิลด์นักผจญภัยนะเขาต้องไปลงทะเบียนใหม่ แล้วก็เหมือนเดิมมาเวลเขาก็ยังเวลหนึ่งเหมือนเดิมอ่ะต่อให้จัดการ monster ไปแต่เวลก็ไม่เพิ่ม ส่วนภารกิจที่บอร์ดภารกิจเองก็มีแต่ภารกิจระดับกลางไปถึงระดับสูงทั้งนั้น ระดับอย่างเขา rank E นะไม่ค่อยมี quest ให้เลือกทำอ่ะ ยกเว้นแต่จะเป็น quest ที่ผู้ผู้ไหว้วานนะตั้งมาเป็นพิเศษนะ อันนั้นใครจะไปทำก็ทำได้ หลังจากนั้นเขาก็ต้องบอกลากับเพื่อนๆเหล่านักผจญภัยที่เขาไปช่วยมาแล้วก็ต้องแยกทางกันตรงนี้แหละ คุณพี่สาวของน้องลีนอนนะก็ขอ add friend เอาไว้หน่อยเนี่ยนะ บัตรนักผจญภัยเรามันมีฟังก์ชัน เหมือนเกมเลย add เพื่อนกันได้นะเพิ่มเพื่อนเอาไว้มาติดต่อกันได้ใช้เป็นโทรศัพท์ได้ไอ้บัตรอันเนี้ยเพราะว่าจะแยกทางกันเลยมันก็ใจหายมากเกินไปหน่อยอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเย็นนี้คืนนี้พวกเราก็แบบนัดกันนะสังสรรค์งานเลี้ยงส่งท้ายสักนิดนึงทำให้ในคืนนั้นทั้งตัวเขาแล้วก็มีโอจังก็ไปทานอาหารด้วยกันกับเราเพื่อนๆนะผจญภัยจัดงานเลี้ยงอำลาหลังจากพูดคุยอะไรกันต่างๆนานาเสร็จแล้วตัวพระเอกของเรามาโคโตะคุงก็จะแบบเดินทางกลับโรงแรมแล้วนะกลับกับมิโอจังเขาก็บอกให้มิโอจังน่ะไปรอที่ห้องก่อนเลยตัวเขามีอะไรอยากจะตรวจสอบนิดหน่อยทำให้มิโอจังได้ยินงั้นสายตาเป็นประกายเลยนะรีบกลับมาห้องเลยอ่ะคืนนี้เราจะได้อยู่กับท่านมาโคโตะสองต่อสองเหรอแบบนี้ไม่ได้อ่ะต้องต้องรีบโกนแล้ว <laughs> ไม่ใช่ หมายถึงโกนหนวด โกนหนวดก่อนเพราะว่าพอมาโคโตะคุงกลับมาเอามันก็ถอดเสื้อแล้วก็นอนเลยนะไม่สนใจน้องมิโอจังเลยอ่ะอะไรอ่ะน้องอุตส่าห์โกนรอแล้ว เอาสเกี้ยงเลยนะไม่สนใจหน่อยเหรอหลังจากนั้นในเช้าวันต่อมามาโคโตะคุงก็กลับมาที่พื้นที่มิติแยกของเขานะมาดูซะหน่อยสถานการณ์ข้างในเป็นยังไงบ้างน้องเอมม่าก็รายงานเธอบอกว่าตอนนี้แต่ละเผ่าพันธุ์ก็กำลังช่วยกันทำงานขยันขันแข็งนะพวกคนแคระก็แบบทำอุปกรณ์ไปพิศาจแมนเองก็รับผิดชอบพวกพื้นที่เกษตรกรรมมาคอยทำไร่ทำนาส่วนพวกออกนี่ก็เป็นตัวหลักเลยนะในการสร้างพื้นที่ที่พักของท่านมาโคโตะดูสิเป็นลานกว้างโอ้เจ้าใหญ่ขนาดไหนเนี่ยส่วนขั้นตอนความรู้พื้นฐานในการทำงานทุกอย่างทุกคนก็อาศัยเรียนรู้มาจากความทรงจำของมาโคโตะคุงนะแยกเก็บเอาไว้เป็นหมวดหมู่เป็นสารบัญแล้วทุกคนก็มาคอยดูคอยศึกษาแต่ว่าพอพูดถึงความทรงจำมานี่ก็เป็นพลังของทางโทโมเอะด้วยอะว่าแต่โทโมเอะจังนะหายไปไหนนะตอนตั้งแต่ที่เขาให้โทโมเอะไปฝึกวิชาโทโมเอะก็หายไปเลยกลับมาที่นี่บ้างไหมทุกคนก็บอกไม่รู้นะท่านโทโมเอะหายไปไหนก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ธุระก็ยังไม่หมดแค่นั้นลุงคนแค่น่ะวิ่งมาตามพระเอกของเราถึงที่พวกเขาจะทำ item มาให้นะให้นายน้อยนายท่านไปดูหน่อยพระเอกของเราเดินตรงมาดูปรากฏว่าพวกคุณลุงคนแค่น่ะสร้างชุดเกราะมาให้แต่ละอันนี่สวยๆของดีทั้งนั้นเลยเกาะเหล็กเกาะทองแดงเกาะเกล็ดมังกรมีหลายเกาะมาก stat ดีๆทั้งนั้นให้นายท่านนายน้อยเลือกใช้ได้เลยเพราะว่าทางพระเอกของเราก็ปฏิเสธไปเขาไม่ถูกใจอันไหนเลยเนี่ยตัวเขาน่ะตั้งใจว่าอยากจะเป็นพ่อค้านะอยากจะขายกล้วยน้ำว้าในเมือง <laughs> ไม่เหมือนพระเอกเรื่องอื่นอ่ะตัวเขาว่าจะเป็นพ่อค้าซะหน่อยไม่ได้อยากจะไปบู๊ไปต่อสู้กับใครหรอกพวกพวกชุดเกราะพวกนี้คงไม่เหมาะเพราะว่าพระเอกของเรากลับไปถูกใจชุดเกราะอันนึงนะไม่เชิงเป็นชุดเกราะนะก็เหมือนชุดธรรมดานี่แหละมันดูเท่ดีโดยคนที่สร้างชุดอันนี้นั่นก็คือคุณลุงรูกุยหรือก็คือคนที่สร้างแหวนผนึกพลังเวทให้กับพระเอกนั่นแหละแน่นอนคุณสมบัติของมันนะเหมือนกับแหวนเลยแต่เป็นในรูปลักษณ์เสื้อผ้านะมันจะคอยดูดซับพลังเวทของพระเอกถ้าพระเอกใส่เข้าไปอ่ะเพราะว่าเจ้าชุดอันนี้มันดูดเร็วมากดูดเร็วยิ่งกว่าแหวนอีกอัตราการดูดพลังเวทสูงมากเลยถ้าใส่ไปแบบไม่คิดแล้วก็ถึงตายได้นะต้องระวังให้ดีพระเอกลองใส่ดูก็โอ้สุดยอดเลยนะไอชุดนี้มันเท่มากเลยกูบอกให้ระวังให้ดีไงเรา <laughs> เดี๋ยวก็ตายหรอกเออมันไม่เป็นไรเลยนะเนี่ยโอ้สุดยอดเลยพลังมันเยอะมากทางคุณลุงลูกุยก็อธิบายเพิ่มเติมมาชุดนี้มันจะมีสองสีนะถ้าสีน้ำเงินเนี่ยมันจะมีค่า def สูงอ่ะ def ทั้ง physical def ทั้ง magic เลยแต่ถ้าแบบสลับสลับสีเป็นสีแดงแล้วก็อันนี้จะเพิ่มความเร็วพระเอกของเรามาโคโตะคุงก็ถูกใจมากเขาจะเอาชุดอันนี้แหละแต่ใส่ได้แป๊บเดียวอ่ะเสื้อมันก็พังแล้วอ่ะขาดแล้วพลังเวทเขาเยอะเกินมันจะเท่ไปไหน ไอ้หาใส่แล้วก็พังไปหมดถัดมาจากพวกคนแคระต่อมามาดูเผ่าของน้องมิโอจังบ้างเผ่าแมงมุม ตอนนี้เผ่าแมงมุมก็วิวัฒนาการไปเยอะเลย พวกแมงมุมก็พยายามจะปรับตัวนะให้รูปร่างหน้าตานะคล้ายกับมนุษย์มากขึ้น หลังจากนั้นพระเอกของเรามาโคโตะคุงก็กลับเข้ามาในเมือง ตัวเขาก็จะเริ่มเคลื่อนไหวต่อแล้วฮะนั่นก็คือการไปรับ quest ของบริษัทเลมแบรนด์ว่าทางบริษัทเลมแบรนด์
เฮ้ย โอ้ยผ่านไปอีกแบบหนึ่งเดินแบบโกงๆ เฮ้ย ยากจริงเลย ถึงกับต้องเรียกพระเจ้าโอเค ในที่สุดเราก็ได้เจอพระเจ้าอย่างแท้จริง ฉันมาสู้กับนายพระเจ้า ตูมเอาไม่ตูมอ่ะ ทางนั้นก็เราโอเคตูมมาแล้ว แคนแคนไป ตัวที่มี damage สูงเกือบที่สุดในเกม จึ๊บ อือหือไม่ตาย แคนแคนปุ๊บถึก เอา ถึกได้ไม่ทันไรตายแล้ว มันเป็นตัวธรรมดาใช่ไหม ใช่แล้วมันคือตัวธรรมดา แต่เราใช้พลังแห่งพระเจ้าไม่ได้ อาชิ ตัวจอบาเรีย เบอร์เกอร์แคนแคน จัดการมาให้ได้สักหนึ่งตัวให้ได้ตังค์สักหน่อย โอ้โหมันอึดมากยังไม่ตายเลยสักตัว โอเคเรียบร้อย โอเค เริ่มไหวแล้วเริ่มไหว แกสลี่มาโอ้มัน knockback มัน knockback สายฟ้านี่แรงจ้า เดี๋ยวทำไมรู้สึกว่าร่างสองสายฟ้ามันจะแรงกว่านี้ โอเคผมขอขอคำพูด เดี๋ยว สายฟ้าไม่ได้แรงนี่หว่า เฮ้ยสายฟ้าไม่ได้โอ้ สายฟ้าจริงๆมันแรงแต่มันไม่โดน พวกพวกเอ่อพวกพวกตัว เอเลี่ยนมันอันนั้นมัน warp เราเราก็เลยไปโดนสายฟ้า โอ้โห นี่มันโคตรขัด skill เลยเนี่ย เออ warp งั้นแหละดีมากเอเลี่ยนแค่นี้ผมก็จะไม่โดนสายฟ้า เนื่องจากเอเลี่ยนมัน warp ส่วนตัวที่ไม่โดน warp ก็ไม่รอด โอเค นี่เห็นไหมมันโดน warp มันก็เลยรอด โห เอ้าจบแล้วเหรอ จบเร็วเลย ง่ายกว่าด่านนั้นเยอะเลยด่านนั้นต้องเกิดใหม่แล้วก็ใช้พลังพระเจ้า ด่านนี้แบบ เอเลี่ยนมัน warp แล้วก็ไม่โดนสายฟ้าของพระเจ้า เออ อะไรวะเนี่ย นึกว่าจะเก่งกว่านี้ รู้สึกว่าพระเจ้าด่านสองยังเก่งกว่าเยอะเลย ไม่สิพระเจ้า chapter สองยังเก่งกว่าเยอะ โบนัสเคลียร์ blah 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 เอ๊ะ what what the mail คือได้ เอ็น พี เยอะขึ้นสองเท่า อ่า โอเค ไหนดูซิว่าเราจะจะอัปเกรด ให้มันเวลเยอะกว่านี้ได้หรือไม่ เฮ้ย ไม่ใช่ตัวนี้ ต้องเป็นตัวนี้ เฮ้ย เดี๋ยว อืม แล้วจะทำยังไงให้อัปเกรดได้เวลสูงถึงห้าสิบหกสิบ เดี๋ยวมันต้องลงดาบพิเศษอะไรหรือเปล่า ทำไงวะ จะทำยังไงให้มันเวลห้าสิบหกสิบ อ๋อ เออ มันต้องแรงอันนั้นก่อนนี่หว่า มันจะต้องแรงสูงสูง หรือเปล่า เฮ้ย ไม่ขึ้น เดี๋ยวนะ ตอนนั้นมันก็ขึ้นอยู่แล้วนี่ ว่าอัปเกรดถึงเวลโน้นเวลนี้ อยู่ไหนวะ เอ่อ มันมีแต่ normal อ่ะ นี่ไง Uber มันอัปเกรดอันนี้ อ๋อ ใช้แคปซูลอัปเกรด อ้าว แล้ว ถ้าอัปเกรดด้วย เอ็กซ์ พี ล่ะ หรือต้องมี user rank เยอะกว่านี้ เอ๊ะ แล้วผมจะฟาร์ม user rank ไงนี่ มันมีวิธีฟาร์มยังไงบ้างวะ คือผ่านด่านก็ฟาร์มได้ใช่ไหม หรือยังไง <coughs> ไม่แน่ใจ แต่แบตจะหมดแล้วไง ว้าว ได้สัตว์เลี้ยง ผมจะต้องทำยังไง ถึงจะสามารถอัปเกรดเป็นเวลหกสิบได้ ด่านก็ผ่าน chapter ทุก chapter ครบแล้วนะ chapter ผมก็ผ่านครบทุกอันแล้ว มันเหลือแต่ด่านนี้ หรือว่ามันต้องเป็นด่านพวกนี้ จนถึงจะสามารถเอออยากได้แมวนั่งช้านะ ต้องเปิดอีกสามครั้ง
อีกอะเวลหนึ่งเองเหรอ?